จัดส่งลูกค้าเช้านี้ หย่านม 25 ตัวนะครับ แข็งแรงทุกตัว ลูกค้าบอกตัวโตดี โตกว่าที่เขาซื้อมาจากเจ้าอื่นเลย ไม่แพงครับ ชุดนี้หย่านมนะ คัดนะครับหย่านมแล้วคัดนะครับ ไม่ใช่ยกคอกนะ ถ้าคัดตัวละ 2,000 แต่ถ้ายกคอกตัวละ 1,900 นะครับ ขึ้นตามขึ้นลงตามลง ครับผม ไซส์นี้อยู่ประมาณ 7 กิโลเฉลี่ย 7 กิโลบวกๆนะครับ พร้อมจัดส่งอาหารด้วยนะครับ สนใจติดต่อ 0946492832 อาจารย์ต้นศรีเจริญฟาร์มครับผม